อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะฮะบอกว่าฝึกอานาปานสติอานาปาน ปอปลาสระอานอนหนูนะไม่ใช่นอนเนนนะครับ อานาปานสติเนี่ยถ้าฝึกอย่างเดียวเป็นทั้งสมถะแล้วก็วิปัสสนาใช่ไหมเริ่มฝึกอย่างเดียวเพียงพอใช่ไหมเพียงพอครับอันนี้ยืนยันนะถ้าหากว่าเราจะทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆเนี่ยท่านสอนมาแบบนี้นะท่านไม่ได้สอนให้บริกรรม เป็นคำใดๆนะไม่ได้สอนให้เพ่งเข้าไปว่ามีจุดกระทบที่ตรงไหนไม่ได้สอนว่าให้นับว่าเป็นไปได้กี่ลมแล้วแต่ท่านสอนให้สังเกตว่าขณะนี้ลมเข้าอยู่หรือออกอยู่นะแล้วก็ก่อนที่จะมาสังเกตลมเนี่ยท่านให้ ดูสถานที่ด้วยนะสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเอื้อไหมกับความวิเวกนะ ถ้าหากว่ามันเอื้อให้เราอยู่กับตัวเองคนเดียวสบายๆได้นั่นแหละถือว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยใช้ได้นะแล้วก็ เวลานั่งดูด้วยว่าคอตั้งหลังตรงหรือเปล่าพระองค์ตรัสไว้นะก่อนที่จะสอนอานาปานสตินะครับเนี่ยนั่งขัดสมาธิคือเอา ขาไขว้กันนะแต่ไม่ได้สอนให้เอามือซ้อนมือนะคือจริงๆแล้วเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้ไหล่มันเปิดเนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ให้สังเกตว่าขณะนี้ลมหายใจเนี่ยมันกำลังปรากฏว่าเข้าอยู่หรือว่าออกอยู่นะแล้วลมหายใจที่เข้าอยู่ออกอยู่นั้นเนี่ยมันสั้นหรือว่ายาวถ้ายาว เราจะท้องมันจะป่องออกมาตอนลมเข้านะครับป่องออกมานิดนึง ว่าเวลาที่ระบายลมออกท้องก็จะยุบเนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะครับที่พระพุทธเจ้าให้สังเกตง่ายๆลมยาวเนี่ยนะนี่คือเราสดชื่นนั่นแหละ นะ จริงไหมล่ะนะอันนี้เป็นความจริงสากลนะถ้าลมสั้นมันก็จะรู้สึกเหมือนกับเอาแน่นอนไม่ได้บางทีมันก็เฉยๆบางทีมันก็รู้สึกอึดอัดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราตั้งใจที่จะดูลมหายใจเนี่ยหากว่าลมหายใจสั้นอยู่ตลอดมันจะรู้สึกอึดอัดแน่นอนนะ นี้คือความหมายของสมถะและวิปัสสนาเนี่ยอยู่ในการสังเกตลมได้ พร้อมไปด้วยเลยนะ อย่างพอเริ่มต้นขึ้นมา เรากำลังฟุ้งซ่านอยู่ แล้วเรา มาสังเกตลมหายใจพบว่า ตอนที่ฟุ้งซ่านตอนที่มีอะไรมวลๆแน่นๆอยู่ในหัวเนี่ย ลมมันจะสั้น มันเกิดความรู้สึกอึดอัดเกิดความรู้สึกไม่สบาย นะ นี่พอสังเกตแบบนี้มันก็จะค่อยๆได้ข้อมูลนะเก็บตกข้อมูลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นว่าเวลาที่เวลาผ่านไปเนี่ยนะ เราหายใจเป็นครั้งๆเนี่ยมันไม่ได้สั้นอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเรานั่งคอตั้งหลังตรงแล้วสังเกตลมหายใจอยู่ นะเวลาท้องป่องขึ้นมา มันลากลมหายใจได้ยาวขึ้น นะแล้วเวลาที่ เราทำไปเห็นลมหายใจเนี่ย มันมีความยาวได้ต่อเนื่องสัก 2-3 ลมหายใจนะครับมันเกิดความละเอียดขึ้นมา มันเกิดความรู้สึกสบายมันเกิดความปลอดโปร่งมันเกิดความสุขขึ้นมาแทนที่ความอึดอัด ไอ้นี่ก็เรียกว่าเราเริ่มเห็น ตัวเวทนาที่มัน แสดงความไม่เที่ยง ควบคู่ไปกับการเห็นลมหายใจว่ามันไม่เท่าเดิมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างนี้ จริงๆแล้วยังไม่ถือเป็นวิปัสสนานะแต่เป็น ชนวน เป็นตัว ตั้งเป็นตัวการเริ่มต้น ให้สังเกตความต่าง ทางภาวะที่ปรากฏอยู่ในกายใจ มันยังไม่เป็นสมาธิมันยังไม่เป็นวิปัสสนา นะแต่ พอ ทำไปแล้วรู้สึกว่าแค่สังเกตความต่างแค่สังเกตเห็นความไม่เที่ยงได้ใจมันว่างๆสบายๆขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็สังเกตว่าถ้าเราจดจ่ออยู่กับไอ้ความนิ่งความว่างความสบายของจิต มันเกิดความเป็นสมาธิขึ้นมา นี่ตรงนี้เริ่มเป็นสมถะแล้ว ความเป็นสมถะเริ่มต้นตอนที่จิตของเราเนี่ยสบายผ่อนคลายร่างกายเนี่ยนะไม่เกร็งทั่วตัว แล้วเกิดความสงบทางใจ ไม่ฟุ้งซ่านไม่อยากคิดถึงเรื่องอะไรอยากที่จะอยู่นิ่งๆ ไอ้จิตที่มันอยู่นิ่งๆได้โดยตัวเองนะไม่ต้องพึ่งพากับไอ้ เครื่องช่วยอะไรทั้งสิ้นเนี่ยตรงนั้นน่ะคือจิตที่มีความเป็นสมถะ จิตที่มีความเป็นสมถะไม่ใช่จิตที่เอาแต่นิ่ง แต่เป็นจิตที่มีความพร้อมรู้ตามจริงว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นภายในขอบเขตของกายใจนี้ หลายคน ท่องกันผิดๆมาหลายปีนะ ว่าสมถะคือการที่เอาแต่นิ่ง สมถะคือการพยายามนิ่งไม่ใช่นะสมถะในแบบที่พระพุทธเจ้าสอนนะเอามีพระองค์ยกตัวอย่างนะคนที่ได้โสดาปัตติผลแล้วเนี่ยแล้วมาทูลถามว่าจะต้องทำอะไรต่อพระองค์ตรัสว่าต้องทำทั้งสมถะและวิปัสสนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะให้มันมีคุณภาพมากขึ้นให้มันทำซ้ำๆทำย้ำๆไปนะเพราะฉะนั้นสมถะไม่ใช่การเอาแต่นิ่งนะครับไม่ใช่การทำสมาธิแบบผิดๆแต่สมถะคือการทำสมาธิแบบพุทธอย่างถูกต้อง จนกระทั่งจิตมีความนิ่งแบบพร้อมรู้มีความตื่นมีความเบามีความอ่อนควรนะที่จะ มาจับจุดสังเกตภาวะภายในต่อไป เนี่ยพอ เราสังเกต ว่าลมเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะความอึดอัดความสบายที่มากับแต่ละลมเที่ยงหรือไม่เที่ยง แล้วมันเกิดความปลอดโปร่งเกิดความว่างเกิดความเป็นสมถะขึ้นมานะตรงนั้นที่จุดนั้นถ้าหากว่าเรามีสัมมาทิฏฐิเป็นทุนไว้ก่อนล่วงหน้ามันจะเข้ามาประกอบกับจิตแล้วเกิดสติสังเกตขึ้นมาว่า ไอ้ที่กำลังหายใจเข้าหายใจออกอยู่เนี่ย นะที่มันบอกว่าเป็นไอ้ลมเข้าบ้าง ลมออกบ้างลมยาวบ้างลมสั้นบ้างเนี่ย ด้วยจิตที่เป็นสมาธิมันจะเห็น ว่าเป็นแค่สภาพเคลื่อนไหวเป็นสภาพพัดไหวพัดเข้าพัดออก ไม่มีความเป็นบุคคลไม่มีความเป็นตัวตน อยู่ในลมนั้นเนี่ยแค่เห็นลมหายใจเป็นธาตุ เป็นธาตุลมได้เนี่ย นะเป็นวายโยธาตุได้เนี่ย แค่นี้เป็นวิปัสสนาแล้ว เป็นวิปัสสนาแบบอ่อนๆแล้ว เป็นวิปัสสนาเต็มตัวขึ้นมาไงตอนที่เรามีความสามารถทางจิตนะที่ตั้งนิ่งอยู่แบบมีสติ แล้วสามารถรู้ทั่วพร้อมได้คำว่ารู้ทั่วพร้อมไม่ใช่รู้ละเอียดยิบทุกกระเบียดนิ้วในร่างกายแต่หมายความว่าเราสามารถรู้ได้ว่ากำลังอยู่ในอิริยาบถนั่งและในอิริยาบถนั่งนี้นะมีลมผ่านเข้าผ่านออกอยู่ โดยไม่มีการนิยามว่า ร่างกายที่กำลังนั่งอยู่เนี่ย ชื่ออะไรนามสกุลอะไรหน้าตาเป็นยังไงมันเห็นแต่ว่ายกตั้งขึ้นด้วยโครงกระดูกสันหลัง ฉาบทาด้วยเลือดเนื้อนะมีไออุ่นอยู่แล้วก็มี ธาตุลมพัดเข้าพัดออก ไม่มีความเป็นบุคคลเนี่ยตัวนี้เริ่มเป็นวิปัสสนาแล้ว นี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะ คุณจะไป ทราบมาจากไหนก็ตามนิยามของวิปัสสนาเนี่ยเป็นอย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะถ้าหากเห็น เริ่มต้นเห็นลมหายใจโดยความเป็น ของไม่เที่ยงไม่ใช่บุคคลได้เนี่ยตรงนั้นเริ่มเป็นวิปัสสนาแล้วเรียกว่ากายานุปัสสนา จากนั้นมันถึงจะพร้อม พิจารณาในขั้นต่อๆไปคือมันอาจจะควบคู่กันมาเลยนะอย่างถ้า สภาวะทางกายเนี่ยมันถูกรับรู้ควบคู่ไปกับความเบาความสบายนี่เรียกว่าเห็นตัวสุขเวทนานะถ้าหากว่าเรารู้จากจิตที่นะมีสติตื่นอยู่เห็นว่าไอ้ความเบาความสบายเนี่ยมันมีเบาขึ้นได้อีกนะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เบาอยู่แล้วเบาขึ้นได้อีกเนี่ยเห็นความไม่เที่ยงของความเบาได้เห็นความไม่เที่ยงของความสุขความมีปิติได้นี่ก็เรียกว่า รู้จัก ความเป็นเวทนานุปัสสนาแล้วและยิ่งถ้าหากว่ามีความสามารถที่จะเห็นตามจริงนะว่าอาการเบาอาการสุขตรงนั้นนะมันไม่ได้เที่ยงมันสามารถกลับกรอกกลับกลายตกกลับมากลายเป็นคับแคบอึดอัดนะไม่รังเกียจอาการอึดอัดไม่เสียใจว่าสมาธิของเราเสื่อมลงแต่มีสติเห็นว่าเวทนาเปลี่ยนจากสุขเวทนาเป็นทุกขเวทนานี่ก็เรียกว่าเป็นวิปัสสนาอีกเช่นกัน ทั้งๆที่เราคิดว่าเรากำลังนั่งหลับตาฝึกอานาปานสติอยู่นี่แหละ เป็นอานาปานสติแบบเดิม แล้วถ้าอานาปานสติของเราเป็นของติดตัวลืมตาขึ้นมาแล้วเรายังสามารถรู้สึกถึงอาการเข้าออกของลมหายใจนะหายใจเข้า ท้องป่องนิดนึงยาวๆสบายๆหายใจออกท้องแฟบลงมานะหรือว่าถ้า ไม่ได้หายใจเข้าแล้วท้องป่องขึ้นมันก็เป็นลมสั้นๆเห็นอย่างนี้แม้กระทั่งลืมตาได้ก็เรียกว่าเรากำลังอาศัยอานาปานสติเป็นศูนย์กลางของสติอยู่นะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้เจริญอานาปานสติ อย่างช่ำชองนะเป็นผู้ที่มารเข้าแทรกไม่ได้หมายความว่ามารภายนอกมารภายในเนี่ยนะที่ จะรบกวนหรือว่าจะทำให้สติมัน เสื่อมถอยหรือว่าไม่ก้าวหน้าเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาเล่นงานเรานะเพราะอะไรเพราะว่าลมหายใจเป็นของติดตัวอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเมื่อเราฝึกให้คุ้นเมื่อเราฝึกให้ชินให้ชำนาญแล้วเนี่ยนะก็เท่ากับว่าเรามีพื้นที่ฝึกอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกัน ไม่จำเป็นต้องไปปลีกวิเวกซะก่อนนะไม่จำเป็นต้องลางานไปไหนแต่ว่าเอาเวลาในชีวิตประจำวันที่กำลังมีอยู่ปรากฏอยู่นี่แหละมาเป็นเครื่องฝึกนี่คือคุณวิเศษของอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสย้ำนักย้ำหนานะว่าทำไม ถึงควรจะทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ชำนาญไปเรื่อยๆเราใช้ได้ตั้งแต่ มือใหม่นะหัดวันแรกไปจนกระทั่งถึง มือเก่าแล้วนะเป็นพระอนาคามีแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสให้ฝึกให้ ใช้อานาปานสติเนี่ยเป็นเครื่องกำกับสติอยู่ สำหรับพระอรหันต์เนี่ยท่านจริงๆแล้วท่านไม่ต้องฝึกแล้วนะท่านไม่ต้องเรียนแล้วแต่ว่าท่านอาศัยอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่ ให้มีความสุขอยู่ในปัจจุบันนะครับพอมันสังเกตไปได้หมดเลยว่าหายใจเข้าหายใจออกในแต่ละขณะเนี่ย ตัวความ เป็นเวทนานะเอียงไปทางสุขหรือว่าเอียงไปทางทุกข์ตัวของจิตนะ มันกำลังปรุงแต่งไปในทางฟุ้งซ่านหรือว่ามีความสงบนะแล้วก็ตัวของสภาวะธรรมที่ละเอียดขึ้นไปคือพอจิตของเรามีความคมนะมีความสามารถรู้เห็นแจ่มชัดมันจะแยกได้เป็นชั้นๆเลยนะว่าก่อนที่ เราจะหายใจเนี่ยมีสติหรือไม่มีสตินะถ้ามีสติ มันเห็นเลยว่าลมหายใจเนี่ยสั้นหรือยาวเข้าหรือออกนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยมันเห็นเลยว่าไอ้ที่มาควบคู่กันกับลมหายใจที่มีความยาวก็คือความสุขและไอ้ความสุขที่มันเกิดขึ้นนะมีความเบามีความสบายอย่างต่อเนื่องไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ปรุงแต่งให้จิตมีความสงบมีความใหญ่มีความกว้างนะไม่มีความฟุ้งซ่านมารบกวนจิตใจเป็นธรรมดาเนี่ยมันก็เห็นนะเห็นหมดเลยว่า สภาวะของรูปเป็นยังไงสภาวะของเวทนาเป็นยังไงแล้วก็สภาวะของจิตเป็นอย่างไรอยู่ในแต่ละลมหายใจนะครับอันนี้แหละคือ สิ่งที่ จะพบตรงกันนะว่าฝึกอานาปานสติอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะให้ผลเป็นความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สามารถเห็นกายเวทนาจิตธรรมได้ครบในที่เดียวนะ ไม่ต้องไปฝึกกรรมฐานกองอื่นเลยเอากองนี้กองเดียวเนี่ย ทุกอย่างเบ็ดเสร็จครบถ้วนอยู่ในตัวเองแล้ว